สวัสดีตอนบ่ายวันวิสาขบูชานะฮะ วันนี้จะทำบุญให้กับโลกก็คือปลูกต้นไม้ให้กับโลก <laughs> ผมเป็นคนไม่ชอบจะเข้าวัดนะไม่ค่อยจะทำบุญกับพระนะครับผม แต่ว่าก็จะทำบุญให้กับโลกนะฮะ เตรียมต้นไม้ไว้สามต้นนะปลูกต้นแรกก็คือต้นจำปาดะ นะฮะ จำปาดะเสียบเสียบยอดพันธุ์ดีพันธุ์อะไรของสตูลนะจำชื่อไม่ได้ละ <laughs> นะครับผม นะ ก็ขุดหลุมนะ แล้วก็เอาดิน กบลงไป นะฮะ แล้วก็รดน้ำ เป็นตรงนี้ตำแหน่ง ผมมาปลูกตำแหน่งที่เครื่องซักผ้าปล่อยน้ำลงมาจากเครื่องซักผ้าต่อท่อมาไกลมาก นะครับผม ให้ได้น้ำทุกวันนะ อีกห้าปี นะก็จะได้ กินลูกนะจำปาดะ <laughs> นะครับผม ปลูกต้นไม้ให้กับโลกทำบุญให้กับโลกนะทำบุญให้กับ มนุษย์โดยรวมนะต้นไม้ผลิตออกซิเจนดูดซับคาร์บอนครับผมสวัสดีครับ